เพื่อที่เขาจะได้เข้าเนื้อกัน เครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำตาล เขาก็จะได้เข้ากัน ทำกล้วยทอดนี่ใส่มันลงไปเลยนี่เป็นกระทะที่สองแล้วค่ะ กระทะแรกเมื่อกี้นี่ร้อนน้ำมันก็เลยยังไม่ได้ถ่าย กล้วยลูกนึงเนี่ย เสียงกรอบเลยค่ะ กระทะที่สอง มันเสร็จแล้วเราจะมาทอดกล้วยให้เพื่อนๆดูนะคะทั้งเปลือกอย่างนี้นะเวลานั้นเราก็จะลอกออกอย่างนี้ ออกได้ นี่ค่ะ เวลาจะทอดไฟกลางนะคะ ทำกล้วยทอดนี่ใส่มันลงไปเลยนี่เป็นกระทะที่สองแล้วค่ะ กระทะแรกเมื่อกี้นี่ร้อนน้ำมันก็เลยยังไม่ได้ถ่าย เสียงกรอบเลยค่ะ กระทะที่สอง มันเสร็จแล้วเราจะมาทอดกล้วยให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นจะเป็นเขียวๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะใช้น้ำใบเตย ใช้น้ำใบเตยแทนน้ำเปล่า ทั้งเปลือกอย่างนี้นะเวลานั้นเราก็จะลอกออกอย่างนี้ ออกได้ นี่ค่ะ เพื่อที่เขาจะได้เข้าเนื้อกัน เครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำตาล เขาก็จะได้เข้ากัน นี่เต็มกระทะเลย เข้มข้นของแป้งถ้าว่าแป้งยังเหนียวอยู่ข้นอยู่เราก็ใส่ได้อีกพยายามอย่าให้เขาเหลวถ้าเขาเหลวอะแป้งจะไม่จับตัว ค่ะ กล้วยลูกนึงเนี่ย ถ้าคุณสังเกตเห็นจะเป็นเขียวๆนะคะ เพราะว่า จะใช้น้ำใบเตย ใช้น้ำใบเตยแทนน้ำเปล่า กล้วยนี่ก็กล้วยจากสวนนะคะไม่ได้ซื้อ เพื่อที่เขาจะได้เข้าเนื้อกันเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำตาล เขาก็จะได้เข้ากัน ถ้าเป็นมันทอดนานใช้เวลานานกว่ากล้วยนิด แต่เราตวงที่ถ้วยมันอยู่แล้ว นี่ค่ะเริ่มเหลืองแล้ว ส่วนผสมของแป้งก็จะมี แป้งข้าวเจ้า เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ทั้งเปิดอย่างนี้นะเวลานั้นเราก็จะลอกตรงอย่างนี้ ออกได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ถ้วยนี่ตวง แป้งข้าวเจ้าหนึ่ง พอดีว่าลูกอยู่บ้านเนาะวันนี้เนาะวันหยุด ก็เลยทำให้เขากิน เพื่อนๆวันนี้ยายแดดจะชวนเขาครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายแดดจะพามาทำ กล้วยทอดมันทอดนะคะ ทั้งเปิดอย่างนี้นะเวลานั้นก็จะลอกตรงอย่างนี้ ออกได้ นี่ค่ะ เราก็จะทำเป็น3ชิ้นค่ะ ถ้าทำ4ชิ้นเขาก็จะบางเกินไป2ชิ้นเขาก็จะหนาเกินไป กล้วยนี่ก็กล้วยจากสวนนะคะไม่ได้ซื้อ ไหนก็ได้ตวง เอาเป็นถ้วยที่เราตวงเป็นลักเลย ว่าเราจะใช้น้ำตาลก็ต้องใส่ถ้วยนั่นแป้งก็ต้องใส่ถ้วยนั่น เพราะสัดส่วนถ้วยตวง แป้งสาลีอเนกประสงค์ครึ่งถ้วยตวง แป้งทอด พอดีว่าลูกอยู่บ้านเนาะวันนี้เนาะวันหยุด ก็เลยทำให้เขากิน กล้วยนี่ก็กล้วยจากสวนนะคะไม่ได้ซื้อ กล้วยความจริงเราต้องใช้กล้วยห่ำๆนะคะไม่ต้องสุกมากแต่ว่าพอดีวันนี้มัน พอดีว่าลูกอยู่บ้านเนาะวันนี้เนาะวันหยุด ก็เลยทำให้เขากิน ถ้วยตวง แป้งสาลีอเนกประสงค์ครึ่งถ้วยตวง แป้งทอด เราจะปาดเขาแบบนี้3ส่วน แบบนี้ แล้วเราก็จะมาเลาะ แล้วก็น้ำใบเตยน้ำใบเตยนี่เราใส่เราไม่กำหนดนะคะว่า กี่ถ้วยเพราะว่าเราจะหยดลงไปเรื่อยๆดูความ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ถ้วยนี่ตวง แป้งข้าวเจ้าหนึ่ง ตอนที่เราผสมแป้งนะคะ เราก็จะ ปล่อยเขาทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีเพื่อให้แป้งเซ็ตตัวเปิดออกทีละส่วนทีละส่วน เราก็จะทำเป็น3ชิ้นค่ะ ถ้าทำ4ชิ้นเขาก็จะบางเกินไป2ชิ้นเขาก็จะหนาเกินไป ส่วนผสมของแป้งก็จะมี แป้งข้าวเจ้า ตอนที่เราผสมแป้งนะคะ เราก็จะ ปล่อยเขาทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อให้แป้งเซ็ตตัว เราก็จะทำเป็น3ชิ้นค่ะ ถ้าทำ4ชิ้นเขาก็จะบางเกินไป 2ชิ้นเขาก็จะหนาเกินไป ทอดมันก่อน เพราะว่ามันเขาจะสุกยาก